มาไหม ออกมาไหม นี่ไงท่าน มันต้องตัดสินใจสำเร็จเท่านั้นใช่ไม่ใช่ วันนี้ท่านเข้ามาสู่ธุรกิจที่ดีสุดแล้ว บางคนว่าโอ้ยน้องจตุพล พี่อยากได้เหมือนน้องนะอยากได้บ้านสวยๆอยากได้รถอยากได้ที่ดินอยากได้ทุกสิ่งอย่างพี่ พี่ต้องไปเรียนรู้นะมีคอร์สพัฒนาผู้นำต้องเข้าไปเรียนนะไม่ได้หรอกไม่ว่างเวลา ไม่ว่างเลย อาจารย์ชาญวิทย์เมชาชัยพัฒน์บอกว่าท่านอยากได้นั่นท่านอยากได้นี่ ท่านอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่บอกว่าไม่มีเวลาเป็นไปได้ไหมครับ ไม่ได้ ทีหลังอย่าอยากถึงอยากก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ วันนี้ขอให้เราแบ่งเวลามา แบ่งเวลามาศึกษา บางคนมองไม่ออกนะครับธุรกิจ นะ มองไม่ออกนะครับงานราคาถูกงานราคาแพงไม่มองไม่ออกนะ มองไปให้ความสำคัญกับงานราคาถูกที่เคยทำมาตลอดชีวิตใช่ไม่ใช่ เขาบอกว่าอย่าใช้เวลาทั้งชีวิตหาเงิน จงใช้เวลาเพียงเสี้ยวหนึ่งของชีวิตหาเงินแล้วใช้ทั้งชีวิตดีไหมครับ ดีไม่ดีเอาทอทอทอ จำได้นะเอาบอกให้ชื่นใจหน่อยว่าฉันทำได้ฉันทำได้ได้ไหมครับ เอาหนึ่งสองสาม โอ้ เย่ โอ้ เย่ ทำอย่างนี้เป็นการเติมพลังเติมไฟ ชาร์จแบตให้เองได้ไหมครับ มือถือมีประโยชน์มากมายมหาศาลแต่อยู่มาหนึ่งมือถือ แบตหมดจากของที่มีประโยชน์มากมายก็กลายเป็นของไร้ค่าใช่ไม่ใช่จำเป็นต้องชาร์จไหมครับ เหมือนกันครับ เราจำเป็นต้องชาร์จแบตให้ตัวเองด้วยถ้าอยากสำเร็จนะมาหานะคุณหมอสมพงษ์มาฉีดวัคซีนได้ไหมครับ อย่าลืมนะบางคนลูกทีมบางคนนะครับนะสมัครไปแล้วหนึ่งเดือนผ่านไปไม่เคยจ้านะเจอหน้าเลยนะสองเดือนผ่านไปไม่ไม่เคยเจอหน้าเลยท่านรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น เขาจะติดเชื้อแล้วครับ ถ้าภาษาการแพทย์เรากำลังมีอาการโคม่าแล้ว ต้องรีบกันเยียวยาอย่างด่วนจริงไม่จริง พาลูกทีมมาฉีดยาที่ได้ไหมครับ เพราะห้องประชุมคือยาขนาดเอกของการรักษาความท้องครับพี่น้อง ใช่ไหม วันนี้นะหลายท่านระวังนะหน้าตายดีอย่างเงี้ยเนี่ยระวังไว้ จะมีการซุบซิบนินทาเกิดขึ้นเธอเธอดูเห็นผู้หญิงคนนั้นหนึ่งแต่งตัวดีดีออกเปิดบ้านทุกวันนะกลับดึกดึกดื่นนะไปทำอะไรไม่รู้ เห็นออกรถป้ายแดงแล้วนะเริ่มจะเริ่มนินทาแล้ว อีกคนหนึ่งว่าอย่าพูดมากไปพูดเลย นะได้ยินข่าวว่าไปขายคอนต้านะ อีกคนหนึ่งสวนมาจริงหรือเปล่าไม่รู้หน้าตาอย่างนี้นะกลับดึกดื่นขายอย่างอื่นมั้งคอนต้าไว้แถมโน่นนะ โอ้โหมันยังไงกัน เราให้เขาอิจฉาเราได้ไหม ได้ไหมนี่ไง เราต้องทำให้คนอิจฉาจำไว้นะเออแต่หลายท่านหลายคนท่านที่รักวันนี้นะครับ ผมฟังเมื่อวานเนี่ย อาจารย์นพงศ์ว่าพวกรู้แล้วเนี่ยพวกพวกแสนรู้เนี่ยนะพวกเอ็มรอยนะรู้แล้วจะเจอดีสักวันหนึ่ง นะมันมีสัตวแพทย์ครับ สัตวแพทย์ก็คือไปอ่าจะไปรักษา อ่าสัตว์ที่ป่วยก็คืออ่าวัวเนี่ยบวมท้องอืด สัตวแพทย์ก็เตรียมหยกยาไปเรียบร้อยนะฮะ ก็คือการการรักษาวัวที่มันท้องอืดท้องบวมนะครับที่มันมันไม่ระบายมันไม่นะครับ ก็ต้องมีการใส่ยาเข้าไปในก้านมะละกอ แล้วก็พอใส่ก้านมะละกอแล้วก็ ยัดเข้าไปในตูดวัว แล้วก็เป่าฟุบนะ เออ เออเป่าเข้าไป วัวก็จะมีมีการระบายนะมันมันสบายท้องแต่คนนี้โอ้โห นะหลังจากสัตวแพทย์บอกให้ดูวิธีการเรียบร้อยแล้วนะอวดเก่ง อวดดี นั่นเรื่องอะไรเนี่ย ผมจะอมน้ำลายคุณว่าปุ๊บกลับด้านปั๊บเลยนะ นี่ไงคนเก่งต้องเจออย่างนี้ใช่ไม่ใช่เออ โอ้โหเก่งมากมันอวดเก่งมันต้องอย่างนี้ โอ้ไม่ได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะเรามารับวิชาการดีกับท่านอาจารย์สมพงษ์แล้วสุดยอดมาก ผมยังประทับใจเลยนะครับนะผมประทับใจผมผมผมจดไว้หลายอย่างนะเพราะ